แต่ว่าอาจจะได้ข้อเสีย อย่างหนึ่งที่ไม่รู้จะเรียกข้อเสียหรือเปล่านะ คือคนที่มองหา Les Paul เนี่ยอยากจะได้คอแบบ set neck แต่ตัวนี้มันเป็น bolt on
สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นกีตาร์ไฟฟ้ามาก่อนเลย อยากได้กีตาร์ไฟฟ้ามีคุณภาพดีๆสักตัว ตัวนี้มันก็น่าสนใจ
ใช่
ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Epiphone Special และ Epiphone Studio
Music Arms
เป็นรุ่น สวัสดีจ้าพบกันแล้วกับแกะกล่องหน้ากล้องแกะแกะกล่องหน้ากล้องแกะถูกแล้วครับผมและวันนี้เนี่ยผมมาพร้อมกับนี่เลย Epiphone ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าการแกะกล่องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นทุกครั้งสำหรับผมซึ่งคอนเทนต์นี้เนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะแล้ววันนี้เนี่ยรุ่นอะไรวะแป๊บนึง บนนี้เลยครับ Les Paul อะไรนะ Les Paul Special เออเขาว่ามันเป็น Satin อี หนึ่ง เออ Satin อี หนึ่ง เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน การแกะกล่องเนี่ยถ้าเพื่อนๆเคยซื้อกีตาร์ใหม่ๆเนี่ยโอ้โหจะรู้สึกว่าลุ้นมากๆว่าแบบเฮ้ย โอ้ยกีตาร์มันเป็นยังไงวะกีตาร์กูมันจะหน้าตาสดมันจะใหม่อะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้เป็นยังไงครับ เจิก <laughs> ไป โอ้โห นี่เปิดมาผมยังไม่รู้นะว่าสีอะไรแต่ดูจากข้างนอกแล้วเนี่ย แพ็คงานมันดีมากๆนะจ๊ะ แกะเลยดีกว่า จึก อุ๊ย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  นี่ ปิ้นมันออกมาปิ้นมันออกมา ดูดีกว่าให้เพื่อนดูข้างหลังก่อนเลย ปึ๊บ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 อุ๊ย สวยมากสีดำด้านซาตินก็บอกแล้วครับว่ามันคือสีดำด้านอย่างแน่นอนแล้วตัวนี้ก็ สัมผัสแรกที่จับเลยครับน้ำหนักเบาเป็นเลสพอที่น้ำหนักเบามากๆนะครับผม ของแถมก่อนเลยของแถมในนี้ แถมสติกเกอร์มาให้แปะตู้เย็นสวยงามมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอ้โหเยี่ยมมากๆมา Les Paul รู้อยู่แล้วครับ selector สามทางหนึ่ง volume หนึ่งโทนปิกอัพเป็น humbucking สองตัวนะครับผม แล้วก็ หย่องเป็น อะไรนะหย่องเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Tune-o-matic เออผมไม่แกล้งบ้าไปงั้นแหละผมรู้โอ้ อ่าแล้วก็ fingerboard เนี่ย สีแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ rosewood อย่างแน่นอน มันน่าจะเป็นไม้ อะไรวะ ไม้อะไรวะ ไม่รู้เดี๋ยวรอถามพี่แนทดีกว่านะครับผมนี่ด้านหน้าสวยงามมากครับเคลือบซาตินเห็นลายเสี้ยนไม้ด้วยให้ความรู้สึกดุดัน สวย อ่า volume หมุนได้แหะบอกทำไมวะ <laughs> เออ ข้างหลังดีกว่าปาบก็ให้ ข้างหลัง อ๋อ สวย เอ่อ Epiphone Professional is all Passion แปลว่าอะไรไม่รู้ครับผม อ่า ลูกบิดก็ ฝาครอบ ใหม่ๆเลย สวย ครับผม หน้าตาเรียบง่ายครับ สวยงามมากๆ ใช้ได้ใช้ได้น้ำหนักไม่หนักเลย made in China made in China นะครับผมก็เดี๋ยวไปถามพี่แนทกันว่าทำไม Epiphone ถึง made in China นะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ มากเลยนะครับผม สวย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  แม่ ดี ไป แต่มันไม่หมดแค่นี้ เพราะว่าผมยังมีอีกตัวหนึ่งที่ผมจะต้องเปิดให้เพื่อนๆดูกัน ซึ่ง เอาออกไปได้ไหม เอาไป ฮ่าตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้อะไรวะ Les Paul Studio เออ Les Paul Studio เดี๋ยวผมจะถามพี่แนทด้วยว่า Studio กับ Special มันต่างกันยังไง เรามาดูหน้าตาก่อนเลยดีกว่า ไป โอ้ ของแถมก่อนเลย ของแถมมีเหมือนกันครับ มีสติกเกอร์ ผมบอกก่อน ผมจะบอกว่า สติกเกอร์นี้เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบสะสมพวกสติกเกอร์ พวกอะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวก แบรนด์เครื่องดนตรีเนี่ย สติกเกอร์เขาสวยครับ เวลาไปแปะนู่นแปะนี่แล้วมันก็ดูเป็นแบบ พูดง่ายว่าเท่อะเออ ไป เปิดดีกว่า เป็นไง หัวใส่ปลอก หนังยางไม่เอา ปิ้นออกมา ปิ้นมันออกมา ถลกมันออกมา วิตัวนี้เงาว่ะ ปึ๊บ อ่าเห็นลางๆสี sunburst แน่ๆ ใช่เลย ปึ๊บ โอ้โห สี sunburst ไม่มันเหมือนเป็น two-tone ว่ะ เหมือนเป็น two-tone ครับ ปิกอัพเป็น humbucking เหมือนกัน แต่ว่า selector สามทางอยู่ด้านบนนะครับผม สไตล์ Les Paul นั่นเอง แล้วก็สอง volume สองโทน ตัวนี้ผมเดาว่ามันน่าจะเป็น volume แยกกันเลยระหว่างตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังอย่างแน่นอนทีเดียว bridge เป็น Tune-o-matic เหมือนเดิมนะครับผม หกสายกีตาร์ต้องหกสายดีวะ เออ Made in China เหมือนกันครับ ข้างหลังก็เคลือบเงาเหมือนกันอ่า เอ้ย สวยว่ะ คือผมอะ ชอบชอบสีของ Epiphone อยู่แล้ว เพราะว่างานพวกแบรนด์ที่เป็น Epiphone Squier Fender Gibson พวกนี้งานสีเขาดีมากๆ นี่เขาเคลือบเงามาสวยมากๆครับ หน้าตา ไม่มีอะไรโดดเด่นมาก เรียบๆ สวยๆ นะครับผม เดาว่าราคาต้องไม่สูงแน่ๆ ปิกอัพเป็น humbucking สองตัวครับ เป็นอันนี้ทำเป็นขาวดำเป็น zebra ด้วย ไม่รู้ว่า zebra หรือเปล่า ต้องถามพี่แนทอีกที เออ แหม่ ผมก็เนี่ยตอนเนี้ยที่ผมดูมาสองตัวอ๋อลูกบิดก่อนลูกบิดไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับลูกบิดนี้จะเป็นลูกบิดแบนๆเป็นฝาครอบแบบแบนๆเออตัวที่แล้วจะเป็นเอ่อฝาครอบแบบเป็นนูนๆโหนกๆนะจ๊ะเออเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าผมจะถามพี่แนทว่า Studio Special ต่างกันยังไงไป
Music Arms.
Music Arms.
พี่นะพี่หลังจากที่เปิดกล่องไปผมบอกเลยนะว่าผมเปิดมาปุ๊บเนี่ยหน้าตาใช้ได้ทั้งคู่เลยทีนี้เนี่ยผมมีอะไรคาใจอย่างหนึ่งพี่นัท
อืม อืม
ผมอยากจะรู้ว่าสตูดิโอ
ครับ
กับ Special มันต่างกันยังไงก่อน
Special อ่าแน่นอนมันก็เป็นเรื่องของชั้นเชิงของแต่ละรุ่นนะคือ
ครับ
Special ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นเล็กกว่าสตูดิโอ
ครับ อืม
ใหญ่กว่าสตูดิโอก็จะเป็น Standard
อ่า
อ่าจะเรียงกันเป็นอย่างนี้ แล้วก็มันจะมีการลดทอนของเรื่องหน้าตาที่ไม่เหมือนกันอย่าง Special เนี่ยจะเหลือแค่หนึ่งโทนหนึ่ง
อืม
volume
ครับ
selector จะมาอยู่ตรงนี้อ่าเห็นไหมปกติมันจะอยู่ตรงนู้น
อ่า ครับ
แล้วก็สตูดิโอเนี่ยก็จะหน้าหน้าตาคล้ายๆกับ Standard แต่ว่าจะไม่มี binding หรืออะไร ซึ่งก็จะมี
อ่า
frame maple
อืม
top ตัวเจ้านี้ไม่มี
อืมครับผมคือคือด้วยมองด้วยตาเปล่ามันจะเห็นเลยว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่
ใช่แล้วยิ่งมองหรือยิ่งแค่มองก็รู้แล้วว่า Special ไม่มี Arch Top
ครับ
อืมหรือใน
อืม
Gibson บางรุ่นที่เป็น Special ก็ก็หน้าหน้าตาคล้ายกัน
ครับผม
จะไม่มี Arch Top ตัวเรียบๆ
ครับคือผมเปิดกล่องมาผมพอทราบผมพอทราบจะรู้อยู่แล้วแหละว่าไอ้สองตัวนี้ราคามันเป็นประมาณไหนไงซึ่งมันก็แบบเออมันก็เหมาะกับพวกแบบเพื่อนๆนักดนตรีรุ่นใหม่
อ่ามันจะต่างกัน อ่า
ที่เพิ่งฝึกเล่นหรือว่าเด็กๆน้องๆที่เพิ่งแบบกำลังแบบฝึกลองเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยผมว่ามันก็น่าสนใจพอสมควร
ครับ อืม ใช่
ทีนี้ผมอยากจะถามพี่เรื่องของสเปคก่อนพี่เอาตัว Special ก่อนสเปคเป็นไง
อ่ะ Special เนี่ยครับเป็น body poplar ครับในในในรุ่นนี้นะแล้วก็คอจะเป็น
ครับ
mahogany แล้วก็
อ่า
fingerboard ข้างบนเป็น rosewood
rosewood สีมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอพี่ทำไมสีมันแดงจัง
ใช่ อาจจะเปลี่ยนปุ๋ยหรือเปลี่ยนสารเคมี
<laughs>
ในยุคนี้แล้วแต่อืม
เออมันอาจเป็น rosewood ชนิดหนึ่งก็ได้
ใช่ใช่ก็เออแล้วแต่อาจจะรดน้ำคนละที่อะไรเงี้ย
โอ๊ย
อ่ะ
บ้ายังไงต่อ
ปิกอัพเนี่ยจะเป็นตัว neck นะครับจะเป็น หกห้าศูนย์ อาร์ ตัว bridge จะเป็น เจ็ดร้อย ที
อืม
แล้วก็มี radius radius เป็น สิบสี่ ครับ แล้วก็ fret เป็นจัมโบ้
อ่า
อ่าก็คือเรียกได้ว่าจริงๆมาเราก็พร้อมเลยล่ะ
แล้วเสียงพี่เป็นไง
เสียงเหรอพกพี่ว่าก็แน่นดี เพราะว่าโดยโดย
ครับผม
weight ราคาคิดว่าเอ้ยมันได้เสียงขนาดนี้ เหมือนเหมือนเจนฟังแล้วนึกถึงอะไรอะตอนที่ที่ที่พี่ฟัง
นึกถึงอะไรพี่
เวลาไปไปออกงานอะ
อ่า
เออแบบมันจะแบบออกงานได้อะ
อ่าคราวนี้ผมอยากจะถามแบบนี้เลยแบบเอาแบบเอาแบบตรงๆที่เราเราจะไม่มาเชียร์ขายผมอยากจะถามว่าข้อดีข้อเสียของตัวนี้เป็นยังไงดีกว่า
ที่เจน อืม ข้อดีเหรอ
อืม
มันก็ตามราคาครับ มันได้เสียงที่คุ้มราคา
เออ
ข้อเสียมันอาจจะอาจจะแบบว่า อืม อยากจะได้โทนเหมือน Gibson แบบที่เขาใช้กันจริง ๆ แบบสองโทนสอง volume อะไรมันไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นไง
อ่า
แล้วก็อาจจะลูกบิดแบบนี้อาจจะมีหลาย ๆ คนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
อะไรก็เป็นอย่างนั้นไป
ดูที่ดูที่ความชอบด้วย
แล้วก็งบงบของเราด้วย
ครับผมเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเรื่องของโทนเนี่ยบางทีบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้นะยิ่งยิ่งเป็นกีตาร์เริ่มต้นเนี่ยผมมองว่าการที่มีแค่เนี้ยมันก็ไม่ได้เสียหายเลยอ่ะ
อืม แต่บางคนเปิด volume สุด ยังไม่รู้เลยเปิดโทนยังก็เล่นแล้วอ่ะเออแต่แต่ขอแน่นไว้ก่อน
เออใช่
ตัวเนี้ยมันมันตอบโจทย์เรื่องแบบความแน่นของเสียง
ใช่ ค่อนข้างดี
ดีเลย อย่างที่ฟังไปเมื่อกี้
ครับผม ผ่านไปที่นี้มาดูตัวสตูดิโอกันบ้างพี่
อ่ะ
หน้าหน้าตาดี
ใช่ อันนี้มันก็จะสีที่ของ Slash นะ
อ่า
ก็สเปค body ก่อนเลยครับ body นี่จะเป็นมอฮอกกานีปิกอัพเหมือนกับตัวนี้เลย
ครับ
เป็น เจ็ดร้อย ที กับ หกห้าศูนย์ อาร์ส่วน
อืม
วงจรเนี่ยจะเป็น สอง โทน สอง volume แล้วก็ selector สามทางเช่นกัน
อืม
แล้วก็คอ คอเป็นมอฮอกกานี แล้วก็ fingerboard เป็น rosewood ครับ ส่วน radius ตัวนี้จะเป็น สิบสอง ตัวนี้จะเป็น สิบสี่ จะไม่เท่ากัน fret เป็น
ครับ
medium jumbo
ครับ
แล้วก็ ลูกบิดเนี่ยจะเป็นเป็นแบบ die-cast อะ
อืม
ไม่ใช่ฝาครอบเหมือนตัวนู้นครับผม
ครับ
ดูมีความแน่นหนามีอะไรกว่า
ทีนี้ผมมีอะไรข้องใจจะถามพี่
ครับผม
แล้วระหว่างตัวที่มันเป็นสีขาวดำเนี่ย มันทั้งมัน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 ให้ความแตกต่างไหมหรือว่ามันแค่เป็นการดีไซน์
นั่นเป็นการดีไซน์ครับ อันนี้เขาเรียก zebra
อ่าเรียก zebra คือเป็นการดีไซน์
อ่า เหมือนหลาย ๆยี่ห้อเรียกกันอย่างนั้น
เพราะบางทีมันจะมี มันจะมีปิกอัพ zebra เหมือนกันที่เป็นเหมือนตัวแพงๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งก็เลยผมก็เลยถามพี่ว่า มันเป็นแค่ดีไซน์ใช่ไหมอะไรอย่างนี้
อ่าสำหรับเอาเป็นสำหรับสองตัวนี้ดีกว่าสำหรับสองตัวนี้อาจจะเป็นดีไซน์ที่ต่างกัน
เออ ครับ
ใช่ครับ อ่าปิกอัพบางยี่ห้ออาจจะเป็น zebra อาจจะมีราคาที่แพงกว่า
อืม
อัพที่เป็นสีทั่วไปหลาย ๆยี่ห้อก็มี
ครับ
อันนั้นเราก็ต้องไปตามดูแล้วกัน แต่อันนี้ก็คือเป็นรุ่นเดียวกัน
ครับ
ไม่ได้ต่างกัน
ทีนี้พี่มาถึงเรื่องเสียงบางเสียงเป็นไงพี่
ตัวนี้ ตัวนี้จะให้ความกลม
ครับ
กว่า
อืม
ตัวนี้ แล้วก็จะมีความอุ่นกว่าตัวนี้
ครับ
ครับผม
เรื่องของข้อดีและข้อเสียพี่
ข้อดีเหรอ ตัวนี้เสียงค่อนข้างจะสุภาพกว่า
อ่า
ก็คือได้เสียงที่ค่อนค่อนข้างจะออกมาเป็นเรื่องคลาสสิกร็อกแล้ว
ครับ
แต่ว่าอาจจะได้ข้อเสีย อย่างหนึ่งที่ไม่รู้จะเรียกข้อเสียหรือเปล่านะ คือคนที่มองหา Les Paul เนี่ยอยากจะได้คอแบบ set neck แต่ตัวนี้มันเป็น bolt on ทั้งสองตัวเลยแต่ตัวนี้คือแบบว่า
อ่าครับ
เฮ้ยสตูดิโอเนี่ยเอ้ยอยากได้แบบ set neck ว่ะ แต่ว่าตัวนี้มันดันเป็น bolt on ใส่น็อตมา
ก็ด้วยราคา
อืมด้วยราคา แต่ว่าโดยถามว่าคุ้มไหมตัวเนี้ยบอกเลยบอกเลยว่าคุ้ม ก็เลยมองว่าข้อเสียมันแค่ตรงนั้นอย่างเดียว
อืม คือมัน มันดีตรงไหนรู้ไหมมันดีตรงที่ว่าบางเพลงมันอาจจะมีเทคนิคในการเล่น volume ของปิด volume หน้าเปิด volume หลัง
อ่า ทำ kill switch ปัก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 ไอตัวนี้ทำได้
ทำ kill switch ใช่ซึ่งมันสามารถทำได้ในพวก Gibson จะทำได้
ใช่
ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัว Special ที่มันไม่มีเออนั่นแหละอันนี้อันนี้คือข้อดี
อันนี้ทำไม่ได้ แต่ก็ แต่ก็มองเป็นความสะดวกของคนที่ชอบเล่นหนึ่ง volume นะบางคนที่ชอบเล่น
อืม
volume เฮ้ยเล่นเสร็จแล้วหมุนปิด volume เลยไอตัวเนี้ยอาจจะตอบโจทย์แบบนั้นก็ได้
อืม อืม
อืม
คือผมมองนะพี่ผมมองว่าสองตัวเนี้ยในในเรื่องของราคาเริ่มต้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไรอะการศึกษา
อืม
เช่นตัวเนี้ยผมมองว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นกีตาร์ไฟฟ้ามาก่อนเลยอยากได้กีตาร์ไฟฟ้าคุณภาพดีๆสักตัวตัวนี้มันก็น่าสนใจเพราะตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแบบเล่นมันเล่นได้ปกติแล้วเสียงมันก็ดีแต่พอตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นเหมือนกันแต่มันจะเริ่มมีการแบบว่าผสมโทน
ใช่ อืม
ผสม volume ดังเบาของปิกอัพสองตัวซึ่งมันอาจจะเป็นแบบการการเรียนรู้ character ตัวเองการเรียนรู้เรื่องของเทคนิคหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันอยู่ที่การใช้งานมากกว่าบางทีผู้ปกครองบางคนอาจจะแบบซื้อกีตาร์ให้ลูกอย่างเงี้ยลูกไม่เคยเล่นมาก่อนเลยจะใช้ตัวนี้อาจจะงง
ครับ อืม
บางทีปิด volume ตัวหนึ่งอยู่ทำไมเสียงกีตาร์กูไม่เหมือนเดิมวะ
อ่าอ่าอ่านึกออก
เออ มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นที่เขาคิดว่ากีตาร์กูพังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่พอมาเออก็ไม่เคยเล่นเลยเราเล่นตัวนี้ดูแต่พอตัวนี้เสร็จปุ๊บอะเราควรจะมามองเรื่องของตรงนี้ว่าเอ้ยโอเคเราอยากได้
อืม
feel Gibson นะอยากได้ feel ที่มันแบบว่าเอ้ยลองปรับเรื่องพวกนี้ดูผมก็คิดว่าก็น่าสนใจ
ใช่ครับ
จริงๆก็เรื่องตามราคาพี่แนท
ใช่ครับ
ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Epiphone Special และ Epiphone Studio เป็นรุ่นน่าสนใจมากๆ
สตูดิโอ ครับก็ยังไงก็ใครที่กำลังหากีตาร์แล้วก็มีงบไม่มากและอยากได้กีตาร์เสียงดีๆใหญ่ๆก็นี่เลยอันนี้แนะนำเลยสองตัวนี้มาลองกันดู
ครับผม นะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผมขอพี่แนทวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับนี้สวัสดีจ้ะ
ครับเจน สวัสดีครับ
Music Arms.